สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการทำงานของมอเตอร์ประตูไฟฟ้ากับประตูบานโค้ง ประตูบานโค้งที่เราผลิตขึ้นมาตัวนี้จะเป็นวัสดุที่ทำจากเหล็กกาวไนท์นะครับ อบด้วยสี powder coat ทำให้คุณภาพของงานและสีสันที่ได้สวยงามและคงทน มาใช้คู่กับมอเตอร์รุ่น Forte 1000 DCL ตัวนี้ไฟดับใช้งานได้ แบตเตอรี่ข้างในจะเป็นแบตลิเธียม อายุการใช้งานยาวนานกว่าแบตธรรมดาทั่วไปนะครับ เป็นแบตเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ตัวนี้จะมีระบบเซ็นเซอร์กันหนีบให้นะครับ ซึ่งจะทำให้ปลอดภัยกับบุตรหลานของท่าน หรือบุคคลที่กำลังเดินผ่านเข้ามาผ่านประตูขณะที่เราสั่งปิดทำให้ประตูไม่หนีบคนนะครับผม ดูผลงานการทำงานได้ครับ เห็นไหมครับ มันจะเด้งกลับอัตโนมัติจะไม่สามารถหนีบคนได้ ในชุดนี้เราจะแถมชุด Wi-Fi ซึ่งใช้สำหรับเปิดปิดผ่านมือถือด้วยนะครับ ขอบคุณครับ